พรรคการเมืองเขียนน่ะก็จะต้องเขียนแบบโอ้อวดตัวเองนู่นนี่นั่นใช่ไหมเฮ้ยของเราเนี่ยอาจารย์เราเป็นประเภทพวกก้มหน้าก้มตาทำงานดีกว่าวะจริงๆเขียนประโยคอยู่คำหนึ่งเนาะทำงานแล้วก็ไม้ยมกสองตัวปรากฏคนชอบไปในที่ประชุมของทีมกลยุทธ์ก็ชอบหมดเลยอาจารย์ก็ชอบมากคำนี้ถามว่าทุกคนนะถามว่าทำไมชอบรู้สึกว่านี่แหละมันเป็นตัวตนของแบรนด์ มันเป็นตัวตนของชัชชาติคือโลกอ่ะ มันขาดเราได้เราไม่ได้สำคัญขนาดนั้นถ้าอยากจะฝากถึงคุณประยุทธ์ฝากอะไรพักผ่อนพักผ่อนพักผ่อน ครับ ท่าน สวัสดีครับผมประกิต กอบกิจวัฒนานะครับ จริงๆเป็นอดีต ผู้บริหารบริษัทโฆษณาจริงๆปัจจุบันนี้ก็เป็นที่ปรึกษาทางการตลาดให้ลูกค้าเป็นศิลปินเขียนรูปด้วยทำงานเรื่องเกี่ยวกับ branding หลากหลายมีส่วนช่วยใน แคมเปญการเมืองสำคัญสำคัญอยู่หลายอัน โอ้เท้าความยาวเลยเพราะว่าจริงๆรู้จักอาจารย์หลายปีแล้วนะครับรู้จักโดยบังเอิญเพราะรู้รู้จักแบบเพื่อนอาจารย์อีกทีนะครับจีพีเพื่อนอาจารย์เนี่ยสนิทกับผมเป็นเป็นก๊วนนักวิ่งกับอาจารย์มีอยู่วันหนึ่งอ่ะเราก็เคยได้กินข้าวกันเนาะอาจารย์เองก็บอกว่าเฮ้ยเนี่ยถ้าผมลงผมอ่ะคือตอนนั้นอาจารย์ก็บอกว่าอยากจะลงผู้ว่ากทมมากผมว่าอาจารย์พูดไว้ตั้งแต่ก่อนที่จะมีพรรคอนาคตใหม่อีกเนาะอาจารย์ก็พูดไว้ผมก็เออก็เดี๋ยวแกจะลงผู้ว่ามั้งแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะว่าก็ทิ้งระยะไปสักช่วงหนึ่งเพื่อนฝูงก็พวกพี่ๆน้องๆก็เลยมาชวนให้ไปทำงานแคมเปญให้อนาคตใหม่นะก็ก็เลยใช้เวลาไปทำงานแคมเปญให้อนาคตใหม่อยู่ปีหนึ่งจนเขาได้สสตั้งแต่ตั้งพรรคจนหนึ่งเขาได้สสแปดสิบคนน่ะจริงๆก็ตอนนั้นก็ทำแล้วก็เหนื่อยมากแบบรู้สึกเลยโอ้โหงานการเมืองนี่มันเป็นอะไรที่โคตรเหนื่อยแบบอยากพักเลยอ่ะคือตอนนั้นก็ตั้งใจเลยว่าเฮ้ยพอเลิกจากการทำงานอนาคตใหม่ก็จะจะเลิกทำงานกลับมานั่งเขียนรูปจริงๆจังเนาะเพราะว่าเราก็เบื่อทั้งโฆษณาด้วยเบื่อโคตรเบื่อหลายๆเรื่องก็เลยพอมันนอนอยู่บ้านสักสองเดือนอะไรเงี้ยก็โทรศัพท์ลึกลับก็มาบอกเฮ้ยผมจะลงผู้ว่าแล้วนะโอ้โหเอาไงวะไปรับปากแกไว้เมื่อ เมื่อสักสองสามปีก่อนเนาะอีกฮึดนึงวะต้องทำงานการเมืองอ่ะเพราะว่าอุตส่าห์รับปากอาจารย์แล้วไม่ได้เลยแล้วอาจารย์แบบคือรับปากไปแล้วไม่ทำนี่ชิบหายแน่นอนอะไรเงี้ยนะ ก็ก็เลยต้องฮึดอีกทีทีเนี้ยเราฮึดหนึ่งเนี่ยเราก็กะไว้ว่าเฮ้ยมันคงสักปีหนึ่งเหมือนอนาคตใหม่บ้างอะไรเงี้ย ปรากฏว่ามันลากกันมาสามปีรัฐบาลไม่มีการประกาศให้มีการเลือกตั้งสักทีผู้ว่ามันก็ยืดเยื้อยืดเยื้อจนแล้วก็จนจนมาถึงวันเนี้ยจากนับวันที่อาจารย์โทรมาจนถึงวันนี้ก็เกือบสามปีแล้วนะจนมาถึงไอ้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  ไอ้การเลือกตั้งที่อาจารย์ชนะล่าสุดเนี่ย คือก็สามปีพอดีคิดว่านะ จริงๆถ้ารวมทั้งอยากรู้จักเนี่ยก็ประมาณสักสี่ปีอะไรเงี้ยครับผม จริงๆจริงๆตอนนั้นเนี่ยคือเราก็คิดว่าเฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้ Better Bangkok เนี่ยมันจะ transform ไปยังไง คือมันก็มีสองเรื่องคือทำให้กรุงเทพมันน่าอยู่ใช่ไหม แต่ทีนี้น่ะตอนนั้นเนี่ยผมคิดว่าด้วยตัวอาจารย์เองอ่ะคือประโยคนี้มันมาแบบโดยบังเอิญด้วยนะ คือจริงๆตอนนั้นเนี่ยผมพยายามจะเขียนเขียนเรื่องเขาเรียกอะไรนะ vision ของอาจารย์ก่อนว่าพูดง่ายว่าอาจารย์น่ะอยากทำกรุงเทพอ่ะให้มันเป็นยังไงใช่ไหมฮะจริงๆไอ้ Better ของ Bangkok ของอาจารย์นี่มันคือทำกรุงเทพให้มันน่าอยู่ใช่ไหมแกก็บอกว่าใช่ แต่แกขอเพิ่มคำหนึ่งนะ แกก็บอกว่าขอเพิ่มคำว่าทุกคนเข้าไปได้ไหมมันก็เลยเป็นกรุงเทพเมืองน่าอยู่สำหรับทุกคน ทีเนี้ยพอมันมีพอมันมีเขาเรียกนะ vision แล้วอะแล้ว mission ของคุณคืออะไรวะ คือสมมุติเวลาคุณไปพูดอะคุณจากที่ก็ไปพูดเฮ้ยเนี่ยตลอดชีวิตผมเป็นข้าราชการที่ซื่อสัตย์ blah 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 แล้วชัชชาติจะพูดอะไรอะใช่ไหมคือในในแง่ของ mission ในแง่ของเรียกอะเฮ้ยพอเวลาคุณเห็นแบรนด์เนี้ยจะให้เขาจดจำคุณว่าอะไรถูกป่ะจริงจากรู้จักแกมาหลาย ๆ ปีเนี่ยจริงๆการเขียนเขียนแบรนด์เนี่ยคือผมคิดว่ามันต้องรู้จัก personality ของเขาเนาะแล้วก็ต้องรู้จักไอ้เขาเรียกนะไอ้ intention ที่อยู่ในใจเขาอะที่เขาอยากจะเปลี่ยนทำอะไรอยากนู่นอยากนี้จริงๆเราก็มันก็ find out อยู่อันหนึ่งเนาะว่า จริงๆมันอาจจะเขียนด้วยความกวนตีนด้วยก็ได้นะคือจริงๆเราก็เขียนประโยคสวยๆมาเป็นสักร้อยอันอะไรเงี้ยแต่ว่าปรากฏมันมีคำเนี้ยคือตอนนั้นนะไม่รู้อารมณ์ไปหมั่นไส้ใครแบบไม่รู้เนาะคือรู้สึกว่าคือเรารู้สึกว่าเวลาพรรคการเมืองเขียนน่ะก็จะต้องเขียนแบบเขาเรียกนะโอ้อวดตัวเองนู่นนี่นั่นใช่ไหมเฮ้ยของเราเนี่ยอาจารย์เราเป็นประเภทพวกก้มหน้าก้มตาทำงานดีกว่าวะจริงๆเขียนประโยคอยู่คำหนึ่งเนาะทำงานแล้วก็ไม้ยมกสองตัว ปรากฏคนชอบเว้ยแล้วก็ในในในที่ประชุมของทีมกลยุทธ์ก็ชอบหมดเลยอาจารย์ก็ชอบมากคำเนี้ยก็แล้วถามว่าทุกคนนะถามว่าทำไมชอบ รู้สึกว่านี่แหละมันเป็นตัวตนของแบรนด์ มันเป็นตัวตนของชัชชาติถูกไหมครับ แล้วอันเนี้ยมัน call for action คือชัชชาติจะเป็นคนทำงาน ชัชชาติจะไม่มาคุยโอ้อวด อันเนี้ยมันเลยเป็นเป็นเขาเรียกนะแล้วคำว่าทำงานทำงานทำงานเนี่ยผมว่ามันในที่สุดแล้วมันสะท้อนความเป็นตัวตนอาจารย์ในเรื่องหนึ่งคือว่า อาจารย์เป็นคนที่ไม่ได้มีอะไรสลับซับซ้อนเนาะก็ชอบประโยคนี้คือหนึ่งมันเป็นประโยคที่เรียบง่าย แล้วก็เป็นประโยคที่สะท้อนตัวตนของอาจารย์ที่สุดนะแล้วก็เป็นประโยคที่ผมคิดว่ามันเอาไปสื่อสารที่มันเขาเรียกมัน impact อะสำหรับสำหรับในในการที่จะไปสื่อสารในการลงพื้นที่เนาะจริงๆที่สำคัญคือมันเอามันถูก replace แทนคำว่า Better Bangkok เป็นครั้งแรกที่มันถูก replace Better Bangkok แล้วมันเป็นประโยคที่ทำให้ทุกคนเห็นว่าเฮ้ยไอ้ Better Bangkok เนี่ย มันคืออะไรมันมันคือคนที่จะมาทำงานให้มันดีขึ้นมันคือคนที่อุทิศตัวตนที่จะมาทำงานให้กับทุกคนอะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่าอันนี้มันมีนัยยะของความที่ represent แบรนด์ของชัชชาติให้มันแล้วส่วนแบรนด์อื่นๆอย่างที่บอกอะว่าคือมันก็พอเดาออกว่าในแต่ละแบรนด์จะพูดอะไรคืออย่างอย่างอย่างที่ผมบอกว่าอย่างแบรนด์ประชาธิปัตย์เองผมก็เชื่อว่าเขาจะมาด้วยเมกะโปรเจกต์เพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นคือคือจริงๆไอ้ไอ้สิ่งที่เราทำเนี่ยคือมันไม่ได้คิดจากลอยๆเนาะคือต้องต้องถามว่าคิดยังไงเนี่ยมันมันคงไม่ได้คิดลอยๆจริงๆมันก็ต้อง คือในฐานะคนเป็นครีเอทีฟอะ จริงๆคุณก็อาจจะต้องอ่าน message ทางการเมืองที่เขาสื่อสารมาในสิบปีเนี้ย พรรคไทยรักไทยตั้งแต่ยุคคุณทักษิณเนี่ยแกสื่อสารอะไรเขาเรียกว่าพรรคประชาธิปัตย์ในอดีตเคยสื่อสารอะไรหรือพรรคของทหารในอดีตก็สื่อสารอะไรกันมาพวกพรรคข้าราชการทั้งหลายเนี่ยก็สื่อสารอะไรกันมา รวมทั้งพรรคเกิดใหม่อย่างอย่างก้าวไกลอนาคตใหม่เนี่ยเขาสื่อสารอะไรอาจารย์เองเนี่ยจะ differentiate นี้ยังไงผมคิดว่าอันนี้มันเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์ล้วนๆเนาะคือจริงๆมันมันก็ถามว่าฟลุกเปล่ามันไม่ก็ไม่ถึงกับฟลุกอะมันก็มาจาก R analyze นี่แหละทีนี้ถ้าถามพูดในมุมครีเอทีฟคืออะไร คือจริงๆผมว่าเราโชคดีเนาะที่ อาจารย์คือเขาเรียกถ้าภาษา marketing อ่ะ คือคุณได้ product ดีอ่ะคุณ win ไปครึ่งหนึ่งแล้วนะคือผมคิดว่าอาจารย์เองเนี่ยมีความเขาเรียกอะไรนะ มีความเป็นตัวตนสูงมีอัตลักษณ์ที่ชัดเจนแล้วก็ผมว่าอาจารย์มีความเป็น pop culture อยู่ในตัวเองมาหลายสิบปีอะซึ่งผมคิดว่าอันเนี้ยมันเป็นคุณสมบัติที่ผมคิดว่ามันยากนะที่จะหาในในแบรนด์อื่นในแบรนด์การเมืองอื่นๆถูกไหมฮะทีนี้เมื่อเราเขียนในประโยคทำงานทำงานนี้ไปอะ เวลามันไปอยู่บนเสื้อของอาจารย์อะมันฟิตกับตัวตนอาจารย์คือจริงๆการเขียนประโยคอะ การเขียนประโยคอะมันสำคัญมากๆในแง่ของการสื่อสารคือว่า เขียนแล้วมันฟิตกับแบรนด์ไหมเขียนแล้วมันฟิตกับไอ้คนที่เราอยากจะบอกเขาไหมอะไรอย่างเงี้ย คือคุณลองเอาคุณลองนึกง่ายๆคุณเอาแบรนด์ทำงานทำงานไปใส่ให้คุณจักรทิพย์อะคุณว่ามันใช่เปล่าหรือเอาแบรนด์ทำงานทำงานไปให้คุณเอก็มันก็ไม่ใช่ถูกไหมแต่ว่าพอมันทำงานทำงานมันรู้มันอยู่กับอาจารย์แล้วเอ้ยมันใช่ว่ะนั่นก็แสดงว่าแบรนด์แบรนด์กับ message อะมันฟิตกันพอดีถูกไหมฮะมันก็กลายเป็นการสร้างตัวตนที่แข็งแรงผมคิดว่าอันนี้เป็นจุดที่สตาร์ทที่สุดเนาะส่วนที่สองเนี่ยไม่ไม่รู้จะถามคำถามหรือให้ผมพูดต่อไปเลยคือจริงๆแล้ว พอ message ที่มันสื่อสารตัวตนของแบรนด์เสร็จเนี่ยจริงๆ ทีนี้ในเรื่องของแบรนด์เนี่ยจริงๆมันมันมันมีตัวตนแล้วเนี่ยคือคำถามคุณทำอะไรวะ แล้วแบรนด์คุณทำอะไรเรื่องหนึ่งคือมันก็ต้องย้อนกลับมาเรื่องของไอ้ไอ้การ implement ว่าไอ้กรุงเทพเมืองน่าอยู่เนี่ยสำหรับทุกคนเนี่ย ผลสุดท้ายแล้วมันคืออะไรมันคือนโยบายใช่ไหม มันคือนโยบายที่ต้องไปทำให้กรุงเทพมันน่าอยู่ในสองร้อยสิบสี่นโยบายใช่ไหม แต่ปัญหามันคือว่า ถ้าคุณต้องพูดสองร้อยสิบสี่นโยบายอ่ะภายในห้านาทีเนี่ยคุณพูดไหวไหม ถูกไหม มันก็พูดไม่ไหวมันก็ต้องการประโยคของการสื่อสารอยู่ดี คือตอนนั้นเนี่ย เรื่องหนึ่งคือ นอกจากเหนือจาก message ของการทำงานทำงานทำงานแล้วเนี่ย จริงๆผมคิดว่าประโยคหนึ่งที่เป็นหัวใจหลักของ คือเป็นประโยคเป็นหัวใจหลักของ ของการสื่อสารในเชิงนโยบายเลยคือเรื่อง คือจริงๆเราเขียนเยอะเนาะเพื่อที่ให้มันครอบคลุมไอ้สองร้อย สองร้อยสิบสี่นโยบายนี่แหละ จริงๆมันมีประโยคนึงที่ผมเขียนเอาไว้ก็คือว่า อยากให้อาจารย์เอาไว้เขาเรียกนะเอาไว้ไปไปพูดบนเวทีต่างๆว่า เฮ้ยไอ้กรุงเทพเมืองน่าอยู่มันคืออะไรวะ คือจริงๆแล้ววันนั้นเน่ยเราเขียนอยู่ประโยคนึงว่าเราเชื่อว่า คนกรุงเทพอ่ะโดยส่วนใหญ่อันนี้เขียนจากสามัญสำนึกของเราเลยนะ แล้วก็เขียนจากหน้าของลูกเราที่มันเติบโตมาในกรุงเทพมหานครเนี่ยจริงๆอ่ะคนเราต้องการ ผมคิดว่าเรื่องเดียวกันกับเขาเรียกอะไรนะรัฐสวัสดิการนั่นแหละ เด็กที่คนที่เกิดมาในประเทศนี้มันก็ต้องการ เกิดดี แก่ดีเจ็บดีตายดีในกรุงเทพมหานครถามว่าเกิดดีมันคืออะไรเกิดดีอ่ะคุณก็ต้องมีลงไปตั้งแต่เดวันที่คุณแวะออกมาบนกรุงเทพมหานคร ความเป็นกรุงเทพมหานครมันเข้าไปช่วยอะไรคุณบ้างเหรอถูกไหมฮะโรงพยาบาลที่ดีใช่ไหมสิ่งแวดล้อมที่มันดีใช่ไหม หรือแม้กระทั่งเด็กที่คุณเกิดมาเสร็จแล้วคุณจะเติบโตไปในอนาคตเนี่ยคุณมีโรงเรียนที่ดีมารองรับเขาหรือเปล่า ถูกไหมการศึกษาที่มันดีหรือเปล่าอะไรเงี้ย ถูกป่ะหรือแม้กระทั่งการเดินทางด้วยนะที่มันดีสภาพแวดล้อมที่มันดีมันเอื้อให้คุณมี เขาเรียกนะเพลย์กราวด์ที่มันดีเพื่อที่ให้เขาเติบโตในชีวิตที่ใช่ไหมฮะ เพื่อที่จะแบ่งเบาภาระของพ่อแม่ที่ต้องออกไปไป ไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยคือผมคิดว่าไอ้ไอ้แกนของเกิดดีแก่ดีเจ็บดีตายดีในกรุงเทพมหานครเนี่ยมันนำมาสู่เรื่องของนโยบายเก้าดีของอาจารย์กรุงเทพมหานครเก้าดีก็คือเก้าดีให้ที่มันครบทุกด้านนะครับจริงๆอันเนี้ยพอเราเขียนประโยคนี้ได้เนี่ยมันก็ง่ายในการสื่อสารละถูกไหมฮะยิบย่อยมันก็ว่ากันไปใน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 นโยบายพอเราเราเห็นแกนหลักของความคิดเกิดดีแก่ดีเจ็บดีตายดีในกรุงเทพมหานครเนี่ยนโยบายในแต่ละด้านมันก็จะถูก fill in เข้าไปในบล็อก แต่ละอันของมันเพราะฉะนั้นพอมันอยู่ในบล็อกของมันปุ๊บเนี่ยการสื่อสารมันจะง่ายแล้วมันจะใช้เวลาน้อยแล้วก็มีประสิทธิภาพในการสื่อสาร นะครับอันนี้ก็เป็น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 หัวใจของงานของครีเอทีฟจริงๆถ้าถ้าพูดมาถึงตอนนี้เราเห็นไหมว่าเฮ้ยงานครีเอทีฟนี่จริงๆมัน art นี่มันมาทีหลังเลยนะ จริงๆมันหัวใจของมันคือการสื่อสารมากๆคือการสื่อสารให้เข้าใจการสื่อสารให้มัน touch โอ้มากมายเลยครับจริงๆโดยเฉพาะเรื่องมุมมองเนาะเรื่องมุมมองแล้วก็คือคือผมผมคิดว่าคือเรื่องมุมมองของแกเนี่ยแล้วก็เรื่องการเปิดกว้างมากๆใน ในในความคิดเนี่ยจริงๆผมคิดว่าสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจในในตัวอาจารย์เลยคือว่าแกเชื่อว่าเป็นไปได้เนี่ยคือหลายๆอันเนี่ยหลายๆคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยแม่งเป็นไปไม่ได้หรอกว่ะ แต่เมื่อลอง try ไปอะเฮ้ยมันมีอะไรที่มันมันมักเป็นไปได้เสมอเสมอเนาะอันนี้มันมันผมคิดว่ามันก็เป็น learning อันหนึ่งว่า ทำให้เราต้องเชฟมันใหม่เชฟวิธีคิดใหม่ไอ้อันเนี้ยซึ่งผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่ที่ผมคิดว่ามันเป็นหัวใจแล้วผมคิดว่าคนรุ่นใหม่ก็น่าจะได้ประโยชน์จากตรงนี้ไป ว่าเฮ้ยคุณอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปปฏิเสธมันคือบางทีอะไรที่คุณยังไม่เคยทำมาก่อนอ่ะมันจำเป็นต้องทำผมคิดว่าอันนี้อันนี้เป็นหัวใจที่สำคัญนะแล้วผมคิดว่ามันเป็นหัวใจของครีเอทีฟมากๆหรือแม้กระทั่งผมคิดว่าไอ้การที่แก ยอมรับ ยอมรับพวก message ทำงานทำงานได้เนี่ยผมคิดว่า ประโยคอย่างเงี้ยผมเชื่ออะไรคุณไปขายหลายหลายบริษัทนะแม่งอาจจะไม่มีใครเอานี่แกก็รู้สึกว่าเออมันมีบางมุมมองที่ในการเลือกของแกมันมีอะไรที่น่าสนใจ อย่างไอ้ไอ้เกิดแก่เกิดดีแก่ดีเจ็บดีตายดีเนี่ยแต่ว่าเฮ้ยวันนั้นที่แกชอบแกชอบเพราะอะไรแกก็มาบอกผมว่าเฮ้ยเนี่ยไอ้สิ่งที่ผมเขียนเนี่ยมัน ทำให้แกนึกถึงไอ้ งานของอาจารย์ป่วยเรื่อง จากครรภ์มารดาถึงเชิงตะกอนใช่ไหมจริงๆเออเราก็ลืมนึกไปว่าเฮ้ยจริงๆอ่ะมันพูดเรื่องเดียวกันว่าในฐานะที่เป็นคนกรุงเทพแล้วก็ทำงานในช่วงชีวิตคนหนึ่งเนี่ยจริงๆเราก็ต้องการอะไรอย่างนี้แหละซึ่งผมคิดว่า อาจารย์ชัชชาติเป็นคนอ่านหนังสือเยอะมากๆแล้วก็ จริงๆผมคิดว่าระหว่างที่ที่ทำงานกับแกนะแกก็จะชอบเล่าเรื่องหนังสือที่แกอ่านนี่แหละจริงๆหลายๆเรื่องนะผมก็เลยได้พลอยได้ความรู้จากไอ้หนังสือที่แกอ่าน มันก็เลยพลอยได้มุมมองใหม่ๆนี่อันนี้อันน่าจะเป็นข้อดีที่สุดที่ ที่ผมคิดว่าดีที่สุดในชีวิตการทำงานกับแกเนาะเพราะว่าไอ้ไอ้ความรู้ที่มันได้จากแกเนี่ยมันมันเป็นความรู้ที่มันมีค่าอยู่แล้วมันสามารถไป apply เรื่องอื่นได้อีกเป็นร้อยอะไรอย่างเงี้ยครับ คือจริงๆผมชอบบรรยากาศที่อาจารย์ ทีมทีมเพื่อนชัชชาติเนาะคือคือเริ่มแรกต้องบอกว่าที่ตัวอาจารย์ก่อนเนาะคือตัวอาจารย์น่ะไม่รู้นะคืออย่างที่เราเห็นนะแกเป็นอย่างนั้นจริงๆคือแกเป็นคนเปิดกว้างกับคนรุ่นใหม่แล้วแกก็ไม่ได้ against คนรุ่นเก่า คือผมว่าแกเป็นคนฟังความคิดนะแล้วผมว่าไอ้เขาเรียกอะไรวะ จิตใจที่ดีงามจิตไม่อยากใช้คำว่าดีงามเลยวะคือจิตใจที่แกดีอ่ะแกเป็นคนที่ positive อ่ะ แกเป็นคนที่ think positive อ่ะ แล้วแกไม่เคยด่าใครแกไม่เคย blame ใครแกไม่เคย เขาเรียกอะไรนะ ผมจำได้เลยผมมาเจอครั้งแรกนะ แกเขียนตัวใหญ่ๆอยู่บนกระดานอันหนึ่งนะสมัยก่อนยังทำงานอยู่ไม่กี่คนเนี่ยคือจริงๆตอนนั้นก็ยังไม่ได้มีเด็กๆอะไรกันเยอะแยะขนาดนี้เนาะ จริงก็ทำก็มีพี่ต่อคนหนึ่งที่เป็น campaign manager ตอนนี้ก็ไปเป็นที่ประธานที่ปรึกษาของ ท่านผู้ว่าใช่ไหมของของอาจารย์อาจารย์เนี่ยทุกครั้งเลยก็จะเขียนประโยคเนี้ยอยู่คำหนึ่งคือสนุกแล้วแกก็จะวง ไปเรียกว่า เฮ้ยทำอะไรได้ขอให้มันสนุกอย่าไปทำแล้วก็เครียดอย่าไปทำแล้วรู้สึกโอ้โหมันเป็นภาระชีวิตชิบหายอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือสิ่งที่แกพูดเสมอเลย เพราะฉะนั้นเห็นไหมเพราะเวลาเรากลับไปไอ้ไอ้ไอ้พวกประโยคทำงงทำงานอะไรเงี้ยมันมันก็สะท้อนไอ้อันเนี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ไอ้ไอ้อันเนี้ยมันเป็นหัวใจใหญ่แล้วผมคิดว่า ทุกคนน่ะเราก็จะเห็นว่าไอ้ไอ้ความสนุกเนี้ยมันก็จะสะท้อนไปในงานครีเอทีฟมันสะท้อนไปในตัวเด็ก ผมคิดว่าอาจารย์น่ะเป็นคนสร้างวัฒนธรรมองค์กรเพราะอาจารย์เป็นอย่างเงี้ยผมคิดว่าไอ้เขาเรียกนะรังสีของอาจารย์นะมันก็จะ สะท้อนไปในผู้ร่วมงานท่านอื่นๆด้วยมันสะท้อนไปถึงเขาเรียกนะคนในชุมชนที่เป็นเครือข่ายที่เขาช่วยอาจารย์นะที่เป็นชาวบ้านนะ เออมันเป็นคนอย่างนี้หมดเลยผมไปเจอชาวบ้านที่เป็นชุมชนทำงานกับอาจารย์นะน่ารักทุกคนเลยนิสัยแบบเออว่ะเฮ้ยผมว่าเรื่องใหญ่เลยมันสะท้อนมาจากคน เพราะฉะนั้นวัฒนธรรมการองค์กรที่เนี่ยจะไม่ทะเลาะเบาะแว้งเยอะนะผลสุดท้ายมันก็จะเป็นวัฒนธรรมแบบก็เรียก discuss คุยกันเอาให้จบแล้วก็แยกย้ายไปทำงานจริงๆทีมชัชชาติเนี่ย จริงๆถ้าเรามองถ้าถ้าเรามองในแง่ของบริษัทถือว่าเป็นบริษัทที่เล็กมากๆเลยแต่ผมคิดว่าเป็นบริษัทที่เล็กที่แต่มีประสิทธิภาพแล้วก็ มีบรรยากาศที่เขาเรียกอะไรนะ เรื่อง gap generation น้อยคือเราสามารถจะมีผู้อาวุโสที่อายุมากๆกันลดหลั่นกันลงมาเป็นหนึ่งก็เรียกว่าเด็กที่สามารถที่จะทำ TikTok อะไรอย่างเงี้ยคือเราจะมีก็เรียกว่ามีแต่ว่าเราสามารถทำงานผสมผสานได้แล้วก็ผมคิดว่า เราก็มีความอลุ่มอล่วยมีความยืดหยุ่น มีความร่วมมือมีความก็เลยนะ learning ซึ่งกันและกันผมคิดว่าอันนี้มันเป็น ผมว่ามันเป็นวัฒนธรรมองค์กรในในในทีมชัชชาติอ่ะคือคือเป็นวัฒนธรรมที่สำคัญนะ เพราะผมคิดว่าอันนี้ไม่รู้พูดได้ป่ะแต่ผมคิดว่าไอ้วัฒนธรรมประเภทแบบเด็กใหม่หมด แก่สุดหมดเงี้ยผมว่ามันยากอะผมว่า วันนี้จริงๆอย่างอย่างอย่างวัฒนธรรมที่อาจารย์ผมไม่รู้แกตั้งใจทำเปล่าเนาะแต่ว่าแต่ว่าจริงๆไอ้สิ่งนี้มันสะท้อนออกมานี่พอมันสะท้อนออกมา ผมคิดว่ามันมันก็เป็นบาร์ใหม่ของการทำงานเนาะ หรือแม้กระทั่งไอ้สิ่งที่แกหาเสียงมันก็เป็นบาร์ใหม่ของ วงการเมืองไทยอะไรอย่างเงี้ย จริงเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าจริงๆสิ่งที่สำคัญนอกเหนือจากภาพของความใหม่ในทางการเมืองแล้วเนี่ย ผมคิดว่าวัฒนธรรมการองค์กรคือความร่วมมือของ generation มุมมองที่มันมีลึกมากๆในเชิงการเมืองกับมุมมองที่มัน fresh มากๆในมุมใหม่ของเด็กเนี่ยผมคิดว่ามัน combine กันได้ ได้ได้ได้อย่างอย่างกลมกลืนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญผมคิดว่ามีเด็กรุ่นใหม่ๆ หลาย ๆ คนที่ทำงานด้วยก็เรียกนะ จิตใจเสียสละ ที่ผมคิดว่าอันนี้น่านับถือมาก ๆ ถ้าถามว่าจดจำในทีมชัชชาติอะไร ผมว่ารอยยิ้มเนาะ จริงๆผมว่าสิ่งที่เราเห็นเนี่ย ไปตรงไหนอะเราจะเห็นรอยยิ้ม เนี่ยเป็นมันเป็นสิ่งแบบมันก็เป็นภาพจำเนาะจริงๆเวลาผมเจอพวกชาวบ้านเจอพวก ทุกคนมัน happy วะทำไมมันมันคืออาจารย์นี่แหละเป็นคนที่ทำให้ทุกคน happy แล้วมันก็สะท้อนมาในงานคือจริง ๆ อันหนึ่งที่ผมก็ลืมน่าจะพูดถึงก็คือว่า คือถ้าเราสังเกตว่างานแคมเปญของอาจารย์อะ จะ positive แล้วก็เป็นครั้งแรกมั้งที่ผมคิดว่างานแคมเปญ positive เนี่ย มัน work ในประเทศไทย เพราะว่าที่ผ่านๆมาเราก็จะรู้สึกเลยว่า งานแคมเปญทางการเมืองของประเทศไทยอ่ะส่วนใหญ่ก็จะใช้วิธีสร้าง fear ใช่ไหมสร้างขู่ต้องขู่นู่นขู่นี่หรือไม่ก็ ต้อง offering ด้วยตัวเลข commit อย่างงู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ผมคิดว่ามันมันงานเนี้ยคืองานแคมเปญของอาจารย์เนี่ย มันเป็นการสร้างบาร์ใหม่ แล้วก็ เราจะเห็นว่ามันสะท้อนเรื่องของ positive thinking แล้วก็ งานแคมเปญเนี่ยจริงๆ หัวใจหลักอันหนึ่งก็คือ เราต้องการ open ให้คนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วม กับเราให้มากที่สุด ใช่ไหมจริงๆอย่างอย่างอย่างตอนที่ทำ Website อย่างเงี้ย จริงๆ อันหนึ่งที่เป็นหัวใจสำคัญที่เราก็จะบอกเสมอเลยว่า จริงๆ เหมือนเวลาคุณทำ Website อะราชการอะคุณทำไป สองร้อย นโยบายอะ แล้วคุณแปะขึ้นไปบน Website อะแล้วคุณก็บอกให้คนแม่งมาอ่าน ผมว่าคนไม่อ่านว่ะแต่พอคุณเปิดให้คนมันคอมเมนต์หรือ critic ได้ หรือเขียนนโยบายเพิ่มได้ปุ๊บเนี่ย วันนี้คุณก็ไปดูใน Website สิ มีคนเข้ามาร่วม ก็เรียก participation กับ นโยบายของอาจารย์เยอะมากๆ ซึ่งผมคิดว่าอันนี้มันเป็น key success ที่สุดของ คือการที่เขาเรียกนะเราทำแคมเปญแล้วมีคนเข้ามามีเขาเรียกนะเปิดโอกาสให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการเกี่ยว เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะการออกเขาเรียกนะไม่ว่าจะช่วยออกแบบ ไม่ว่าจะช่วยคิดนโยบาย ไม่ว่าจะทำอะไรหรือจะช่วยเสิร์ฟน้ำหรือจะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจากที่เราเห็นเห็นเนี่ยอาจารย์ไปคนก็มาเสิร์ฟน้ำให้ขนมเนี่ยเป็นเรื่องปกติมากนะคือจริง ๆ อันเนี้ยผมว่ามันผมว่ามันหายากนะใน ในนักการเมืองคนหนึ่ง นี่แต่ว่าเนี่ยแหละผมถึงตอกย้ำเสมอว่า จริงคนชอบมาถามผมว่าเฮ้ย ครีเอทีฟเก่งอย่างงู้นเก่งอย่างนี้จริง ๆ ไม่เนาะจริง ๆ เราต้องบอกว่าโชคดีอะที่เรามี product ที่ดีมาก ๆ อยู่ในมือ จริง ๆ เราออกแรงผลักอีกนิดนึงเนี่ย product นี้มันเขาเก่งด้วยตัวเขาเองอยู่แล้วนะ เราแค่ก็เรียกนะมีส่วนทำให้มันชัดขึ้นเขาเรียกนะแหลมคมขึ้นอีกหน่อยเท่านั้นเองผมคิดว่าถ้าเราไม่มีเราไม่มีอาจารย์ที่เป็น product ที่ดีสามารถที่จะ เขาจะส่งพลังไปให้กับคนทำงานในทุกๆคนได้เนาะผมว่าอันนี้แม่งแบบยากอ่ะผมว่าเผื่อๆมันจะล่มตั้งแต่แรกเลย อาจารย์เลยเป็นศูนย์กลางมากๆ ขอยกตัวอย่างคำว่าอาจารย์ผมนะจริงๆอาจารย์สมพรรอดบุญแกน่าจะได้ดูอยู่บ้างมั้ง จริงๆสมัยก่อนแก แกสอน ประวัติศาสตร์ศิลป์ผมเนาะคือพวกรุ่นพี่ผมพอดีแนะนำนิดนึงผมเรียนจบศิลปากรนะครับจบจิตรกรรม คือ คือจริงๆตอนผมเป็นเด็กๆตอนเรียนศิลปากรเนี่ยทุกคนก็จะบอกว่าเฮ้ยเนี่ย การเรียนศิลปะเนี่ยมันเป็นเรื่องของปัจเจกเรื่องของ inner ข้างในใช่ไหมแบบกับไม่รู้ว่าไม่จะพวยพุ่งไปสู่สวรรค์อะไรก็ว่าไปใช่ไหม แต่จริงๆมีอาจารย์สมพรรอดบุญเนี่ยสอนและเปลี่ยนความคิดผมมากมากที่สุดเลยคือว่า เฮ้ยศิลปะที่คุณเห็นทั้งหมดอะนะอาจารย์อาจารย์สมพรนี่ท่านเกษียณละผู้หญิงนะฮะก็เวลาแกสอนท่านแกก็จะเอางานมาแต่ละอันนะชิ้นนะไม่ว่าจะของ ยุโรปไม่ว่าจะของอเมริกาของอะไรที่เป็นชิ้นดังๆในโลก แกก็จะมีคำถามอยู่เสมอว่าเฮ้ยเนี่ยไอ้งานศิลปะพวกนี้มันลอยๆของมันอยู่ได้ไง มันไม่เคยลอยอยู่ มันมีความเกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจ สังคมศาสนาความเชื่อปรัชญามันทุกเรื่องเลยเพราะฉะนั้นผมถามว่ากลับมาถามว่าการเมืองมันสำคัญยังไงก็การเมืองนะมันเป็นเรื่องของพื้นฐานของทุกๆเรื่องเลยคุณคุณพูดเรื่องเศรษฐกิจคุณไม่พูดถึงเรื่องการเมืองได้ไง คุณพูดถึงเรื่องสิ่งแวดล้อมคุณพูดถึงเรื่องการเมืองได้ไงแม้กระทั่งการเดินทางคุณไม่พูดถึงเรื่องการเมืองได้แล้วมันไม่มีทางหนีเราหรอกคือผมคิดว่าแล้วยิ่งในอนาคตข้างหน้าเนี่ยอย่างที่อาจารย์พูดเสมอว่า จริงๆวันนี้สิ่งที่เราทำวันนี้ คือมันยังเป็นแค่การลงหลักปักฐานเองนะ เพื่อที่จะให้คนอนาคตเนี่ยเขามาสานต่อเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าการเมืองเป็นสิ่งที่จำเป็นสำคัญสำคัญกับเราทุกคน เกิดดีแก่ดีเจ็บดีตายดีอ่ะไม่เกี่ยวกับการเมืองตรงไหนป่ะป่ะคือคือผมก็เลยจะบอกว่า แต่คนเนี่ยมักตัดขาดว่าเฮ้ยเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับการเมือง ฉันยอมหลับตาข้างหนึ่งไม่เกี่ยวกับการเมืองการเมืองมันวุ่นวายกับชีวิตฉันแต่ แต่ผลสุดท้ายแล้วนั่นแหละการเมืองมันจะโวกกลับมาหาคุณไม่ว่ามันจะดีหรือร้ายก็ตาม ไม่ได้ครับคือคุณต้องสนใจเพราะว่าคุณเป็น คือคุณเกิดมาในฐานะที่คุณเป็นพลเมืองประเทศเนี่ย ก็นั่นเท่ากับคุณเป็นหุ้นส่วนของประเทศนี้นะ ประเทศนี้มันจะดีจะแย่ที่มันอยู่ที่คุณเลย เพราะฉะนั้นเวลาประเทศแย่แล้วคุณไม่ action อะไรเลยเนี่ย แล้วคุณจะบ่นอะไรอ่ะ แต่ในขณะที่ประเทศชาติดีคุณควรจะมีส่วนในแรงผลักดันนั้นผมคิดว่า จริงๆในอนาคตเนี่ยผมคิดว่าการเมืองยิ่งมีความสำคัญกับคนรุ่นใหม่เยอะมากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่า คุณจะมาบอกว่าการเมืองเป็นเรื่องไกลตัวคุณไม่ได้เพราะว่าเราทุกคนเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ของประเทศนี้หมดอะเราคนละหนึ่งเสียงอะประเทศดีจะประเทศร้ายมันก็อยู่ที่เรานี่แหละแม้กระทั่งการลงมือทำอะไรเล็กๆน้อยๆเพื่อให้ประเทศมันดีขึ้นนะโดยไม่ได้อยู่พรรคการเมืองก็ยังจำเป็นเลย ก็คือจริงๆถ้าจะฝากอะไรถึงคุณประยุทธ์จันทร์โอชาเนาะจริงๆผมก็จะนึกถึงคำของอาจารย์ชัชชาติเนาะจริงๆมีคนสองคนนะพูดประโยคนี้กับผมนะคือนายคนแรกผมที่สอนครีเอทีฟ คือตอนที่ผมเด็กๆเนี่ยแม่งผมก็อีโก้เหมือนครีเอทีฟทั่วๆไปนี่แหละเขาก็พูดประโยคนี้กับผมนะต่อสันติสิริเนี่ยเขาก็บอกว่าเฮ้ย โลกแม่งไม่ได้สับ คือคือมึงไม่ได้สำคัญขนาดโลกมันขาดมึงไม่ได้อะคือก็จะแบบไม่มีมึงเดี๋ยวมันก็มีคนอื่นมาทำเข้าใจไหมผมคิดว่าคนที่สองเนี่ยพูดเรื่องนี้คือโลกอ่ะ มันขาดเราได้เราไม่ได้สำคัญขนาดนั้นถ้าอยากจะฝากถึงคุณประยุทธ์ฝากอะไรพักผ่อนพักผ่อนพักผ่อน ครับ ท่าน จบ